ตอนนี้
สวัสดี
ศิลปินนะครับที่แต่งหน้าเสร็จแล้วแต่งตัวพร้อมแล้ว ก็มานำไม้บุญไม้กุศลกันวันนี้นะครับ
บอกอะไรอยากบอกอะไรแฟนคลับไหม
ลงมาบอกบุญกันได้นะครับ
บอกว่าอะไร บอกรักเจ้าขาเยอะๆนะคะ นะบอกเนี่ยบอกพี่ๆอ่ะรักหนูเยอะๆนะคะ พูดดังๆดิพูดดัง
วิจิต
ๆอะไร
ไปได้
ปากอมอะไรอ่ะเอา เอาใหม่พูดดังๆพูดกว้างๆให้เขาไม่ได้ยินกันกว้างให้เขาไม่ได้ยินกัน
แล้วหนูเยอะนะคะ
จะโตไปจะเป็นนางโกงหรือนางเอก
เอ
ฮะเป็นนางเอก ร้องก่อนได้เปล่าเสียงเป็นยังไงเสียงดีเปล่า
ไม่สวยไม่ใส่ได้แซ่บ นี่นางแบบแม่จ๋า
อันนี้ร้องยัง
นะเจ้าค่ะเรียกแอบ
หากว่าทางด้านคณะกรรมการของทางวัด
เกเซ
จะช่วย เดินไม้แจกบอกบุญด้วยก็ดีเหมือนกันครับพี่น้อง
เนี่ยแหละก็นางเอกอะ แล้วถ้าน้าแบงค์ให้หนูไปเป็นนางโจ๊กอะเอาไหม
ทางด้านศูนย์วัฒนธรรมนะครับก็บอกว่าทางด้านศิลปินนะครับ
อ๋อนางเอกก็ต้องเสียงอย่างนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวลงไปแมสไม่ใส่นะครับถ้าหากว่าใส่แมสถ้าต้องบ่อยๆก็
อ่ะแล้วใครจะเป็นนางโกงอะไม่ใช่เจ้าขา
ก็ต้องให้ save ตัวเองครับเพราะว่าไปหลายๆสถานที่
ใคร
เชิญเลยครับถ้าพี่น้องจะร่วมมาทำบุญครับ
อ่ะป้าไอ้ เจ้าขาบอกแล้วนะว่าเขาไม่ยอมเป็นนางโจ๊กเขาไม่ยอมเป็นนางโกง
หากว่า คณะกรรมการท่านใดครับ
เป็นนางเอกแล้วป้าไอ้อย่าเป็นนางโกง
ที่ว่างก็เดินบอกบุญได้ครับไฟสว่างที่จะเอาไม้ลงมาบอกบุญแจกได้เลยเดี๋ยวพี่น้องก็จะได้ร่วม
ก็นางโกงก็สวยกว่า